สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คุณครูตั๊กเตรียมอาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณครูตั๊กไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุณครูตั๊กสอนพิเศษเต็มวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลยนะคะ เห็นดำใหญ่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้คุณครูตั๊กมีเวลาว่างเหลืออยู่นะคะ เช้านี้เล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มสอนนะคะ ก็เลยได้ทำคลิปให้เช้าวันนี้นะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาวันนี้ครบ สอง เดือนนะคะ ที่ณเดชน์ตายไปนะคะ ณเดชน์ตายครบ หกสิบ วันแล้วนะคะ วันนี้ ก็ยังคงคิดถึงทุกวันนะคะ ไม่มีวันไหนที่ครูตั๊กไม่คิดถึงพี่ณเดชน์นะคะ หยุดตรงนี้ตลอดนะคะ ต้องบอกก่อน นะคะ แต่ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวครูตั๊กให้ดูน้องโค้กกับน้องสไปซ์ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะนั่นค่ะ มานั่งคอยคุณครูตั๊กแล้วเห็นไหมคะ <laughs> ค่ะ ส่วนพี่ดำใหญ่อยู่ใต้ขาคุณครูตั๊กนะคะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมข้าวเช้าให้เด็กๆ พอครูตั๊กเตรียมอาหารเสร็จแล้วครูตั๊กก็จะสอนพิเศษต่อนะคะ แม่ดำเล็กกับสิงหายังไม่มานะคะ เช้านี้ ยังไม่เห็นแม่ดำเล็กกับสิงหาเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกับข้าวครูตั๊กจะแบ่งไว้ให้นะคะ วันนี้ไม่มีเนื้อไก่ต้มนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ร้านไม่ได้เปิดนะคะ ทุกคนดูพี่ดำใหญ่อยู่ใต้ขาคุณครูตั๊กนะคะ <laughs> ทุกคนดูนะคะ นั่นพี่ขาวมาแล้วนะคะ นั่นพี่ขาวนี่ค่ะ พี่ขาว นี่แฟนต้าหน้าหนวดนะคะ มาครบแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ <laughs> อันไหนใครอีก ไหน โอ้โห เต็มเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยลูก อ่า เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ ไหนพี่ดำใหญ่อยู่ไหนลูก อ่าอันนี้ดำใหญ่ ดำใหญ่นะ ดำใหญ่ อ่า ขาดแต่พี่สิงหากับแม่ดำเล็กนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวใครมาก่อนกินก่อนนะคะ เช้านี้ ไหนดูสิ ฝนตกถนนแฉะหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อุ๊ย ทุกคนคะแม่ดำเล็กมาแล้วค่ะ กับสิงหาครบเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่แม่ดำเล็กค่ะ ทุกคน โอ้ครบเลยนี่ค่ะ ครบเลย แล้วก็นี่สิงหาค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณตั๊กเอาข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะ ค่ะ ตัวแรกที่ได้จานข้าวของวันนี้ก็คือพี่ดำใหญ่นะคะ ทุกคน หน้าห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถนนแฉะมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้กินตรงหน้าถนนเท่าไหร่ แต่พี่ขาวยังขอจองมุมเดิมนะคะ ก็หามุมแห้งให้อยู่นะคะ นี่พี่ขาวนะคะ ทุกคน แล้วก็สิงหาค่ะทุกคน ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ฝนดูทุกคนดูเมฆนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตั้งเขามาอีกแล้วนะคะ ทุกคน น่าจะตกทั้งวันนะคะ วันนี้ปอแปะปอแปะทั้งวันนะคะ ระหว่างที่คุณครูตั๊กสอนพิเศษเต็มวันนะคะ วันนี้ แล้วก็นี่น้ำอัดลมค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆกินหลงโอ้ยแม่ดำเล็กมาทั้งทีหนึ่งคุณครูตั๊กดีใจมากเลยนะคะ ที่เขาอยู่ครบนะคะ วันนี้ทุกคน นี่ค่ะ ดีใจมากๆเลย อ่ะค่อยๆกินนะคะลูกค่อยๆกิน แฟนต้าอย่าเพิ่งอิ่มแฟนต้านะลูกจะรีบอิ่มไปไหนอะคะลูก เมื่อวานนี้น้องชายมาบอกคุณครูตั๊กว่า จับน้องเป๊ปซี่น้อยได้แล้วนะคะ จับใส่กรงกรงกระรอกเล็กๆไว้นะคะ จับไว้ได้ตอนบ่ายนะคะ แล้วพอเช้ามาน้องหายไปนะคะ เลยคิดว่า น้องหลุดน้องพยายามหาทางออกมาเองหรือว่าเออ แม่ขาวอาจจะช่วยลูกออกมานะคะ ทุกคนแต่ว่าน้องหลุดออกมาแล้วนะคะ ก็ครูตั๊กยังไม่ทันได้เห็นเลยนะคะ แค่ว่าเอาใส่กรงไว้ให้ เพราะว่า เมื่อวานคุณครูตั๊กสอนเต็มวันนะคะ ก็เลยบอกว่าให้รอตอนเย็นนะคะ ถึงจะได้ทำอะไรให้ก็ปรากฏว่าน้องหายไปอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ในห้องเก็บของเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่ขาวยังมีเอ่อร่องรอยการดูดนมนะคะ เนี่ยค่ะเขากินแล้วเขาก็จะรีบไปห้องเก็บของนะคะ ทุกคน พี่ขาว ก็เลยยังยังไม่เจอนะคะ ทุกคนดูนะพี่ดำใหญ่ <laughs> วันนี้สิงหามาเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆสองตัวนี้สามตัวนี้จะรีบไปไหนเนี่ยแฟนต้าก็กำลังดื้อนะคะ เนี่ยตั้งแต่ปีนหลังคารอบก่อนก็ไม่กล้าปีนอีกเลยคงเข็ดไปอีกนานนะคะแฟนต้านะคะ ต้าอย่าไปเล่นข้างในไม่เอานะลูกแม่จะสอนหนังสือแล้วลูก สไปซ์จะขี่มอเตอร์ไซค์เหรอสไปซ์นะคะลูกสไปซ์ไปซ์จะขี่มอเตอร์ไซค์เหรอลูก ทุกคนคะสิงหาถ้าจะอิ่มแล้วนะคะ น่าจะกำลังไปแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปแล้วนะคะ ตรงนี้เหลือแต่น้องโคกับแม่ดำเล็กนะคะสไปซ์กับแฟนต้าอิ่มแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น้องโก๊กมาอุ้มหน่อย น้องโก๊ก ติ๊ดติ๊ดวะ น้องโก๊กคนจวยไป ให้เล่น อ่ะเดี๋ยวแม่จะมาเก็บชามเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วจานจะเปียกนะคะ นี่นะคะ สไป ไปมานี่น่ารักหน่อย ขี้อ้อนขี้อ้อนเจ้าปะอาจารย์ตุ้งตุ้ง ได้เอ๊ะสวัสดีค่ะหน่อยอะไรนะอยากแย่ติดหนวด อยากแย่ติดหนวดนะคะทุกคน พี่ขาวกับพี่ดำน่าจะเริ่มอิ่มกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คุณครูตั๊กรอเด็กอีกหนึ่งคนนะคะก็จะได้เริ่มทำงานนะคะ พี่ขาวอิ่มแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อิ่มแล้วนะคะ แฟนต้าอยู่นู่นนะคะทุกคนนั้นค่ะ อ๋อพี่ดำใหญ่ยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยวครูตั๊กจะเก็บจานแล้วเอาไปรวมกันเป็นชามเดียวเก็บไว้ให้น้ำอัดลมกินตอนกลางวันนะคะ อะไรเหรอ <laughs> นี่นะคะพี่ดำใหญ่ <laughs> อืม <laughs> บอกให้มานอนด้วยก็ไม่ยอมมานะคะทุกคนไม่ยอมมาเลยนะคะพี่ดำใหญ่ ใช่ไหมดำใหญ่ไม่ยอมมานอนกับแม่ใช่ไหมลูก <laughs> แดดเริ่มออกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะลูกๆคุณครูตั๊กเหลือแต่จานเนี่ยแฟนต้ามาแล้วตอนนี้แฟนต้าชอบไปเล่นที่สวนพี่ณเดชน์นะคะ <laughs> เช้านี้คงเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคนเพราะเดี๋ยวคุณครูตั๊กจะต้องเอ่อทำงานต่อนะคะ มานี่แล้วสองตัวนี้ <laughs> ส่วนน้องเป๊ปซี่เดี๋ยวเราก็คงยังต้องหากันต่อไปนะคะว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ ทุกคนดูนี่นะคะ ดูสองตัวนี้นะ <laughs> ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวยังไงเช้านี้คุณครูตั๊กมานี่มานี่มานี่ไป เดี๋ยวเช้านี้คุณครูตั๊กจะต้องขึ้นไปทำงานต่อแล้วนะคะ ยังไงเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันอาทิตย์นะคะวันหยุดวันนี้ของใครหลายคนนะคะส่วนครูตั๊กสอนถึงห้าโมงเย็นนะคะวันนี้ จังๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงมาดูน้ำอัดลมเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทุกตอนเที่ยงคุณครูตั๊กก็จะมาเปิดพัดลมให้เหมือนเคยนะคะ เลยนะคะนี่ค่ะ แม่ดำเล็กยังไม่อิ่มนะคะทุกคน นะคะ อ่ะดำเล็กกินไป <laughs> ค่ะยังไงวันนี้คุณครูตั๊กคงต้องตัดคลิปแค่นี้ไปก่อนขอตัวขึ้นไปทำงานต่อก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายคุณตั๊กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> น้ำเล็กมากอดหน่อย น้ำเล็กมากอดหน่อย ไปไหนมา หืมจิ๊จ๊ะ น้ำเล็กลาก่อนบ๊ายบาย <laughs>